สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูโอปอกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะพี่หมีแบงค์
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้คุณครูโอปอพาเด็กๆกับพี่หมีแบงค์ลงมาเที่ยวใต้ท้องทะเลลึกอีกแล้วนะคะ
ครับ
สนุกไหมคะพี่หมีแบงค์
สนุกครับ
ค่ะ ใต้ท้องทะเลลึกนี้นะคะ เขาบอกกันว่ามีไข่มุกสวยเพียบเลย คุณครูโอปอก็เลยพาเด็กๆลงมาเก็บไข่มุกกันค่ะ แล้วคุณครูโอปอก็เจอไข่มุกแล้วค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะพี่หมีแบงค์
สวยครับ
ค่ะ เด็กๆและพี่หมีแบงค์รู้ไหมคะคำว่ามุกสะกดด้วยตัวอะไร
กอไก่ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ สะกดด้วยตัวกอไก่นั่นเองค่ะ คำที่สะกดด้วยตัวกอไก่ เด็กๆและพี่หมีแบงค์รู้ไหมคะ ว่าอยู่ในมาตราใด
มาตรากกครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สะกดด้วยตัวกอไก่จะอยู่ในมาตรากกนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้ก่อนที่คุณครูจะเก็บไข่มุกขึ้นไปนั้น เราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับมาตรากกกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะพี่มีแบงค์
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาตรากก หรือแม่กก คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกด มีพยัญชนะต้น มีสระและตัวสะกดกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังค่ะ มาตรากก มีตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือตัวกอไก่เป็นตัวสะกด เช่นคำว่ารัก โลก ราก พริกค่ะ และมีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ตัวขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกด เช่น เลข นาค เมฆ สุนัขค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดมาช่วยครูเติมคำมาตรากกที่หายไปกันก่อนนะคะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย คำตอบก็คือ ตุ๊กตาค่ะ คำที่สองนะคะ อะไรเอ่ยลอยอยู่บนฟ้า ก้อนอะไรนะ ก้อนเมฆนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ สุอะไรเอ่ยไว้ใช้เฝ้าบ้าน สุอะไรนะ คำตอบก็คือ สุนัขนั่นเองค่ะ มาทำแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า 58 ถึงหน้า 62 กันค่ะ ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนระบายสีหน้าคำที่มีตัวสะกดในมาตรากกนักเรียนก็ระบายเลยนะคะ เช่นคำว่าเปียกเนี่ย ปอเอีย กอเปียก เห็นไหมคะ นักเรียนก็ระบายสีเลย ระบายให้สวยๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่ 2 ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากกใต้ภาพ มาดูคำแรกเลยค่ะ เห็นไหมคะ รูปอะไรเอ่ย จุดๆๆตา รูปนี้ก็คือตุ๊กตานั่นเองค่ะ นักเรียนก็เขียนเลย ตุ๊กตาแบบนี้นะคะ ทำเองได้เลยนะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่ 3 ให้นักเรียนเติมคำในมาตรากกเพื่อให้กลุ่มคำสมบูรณ์ มาดูนะคะ เข้าจุดๆๆ แล้วก็จุดๆๆ ในครูเฉลยให้นะคะ เข้านอก ออก ใน แบบนี้นะคะ อย่างข้อนี้คือรู้ จาก มาร์ค คุ้นแบบนี้นะคะ นักเรียนลองทำมาก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 4 ให้นักเรียนเขียน เครื่องหมายถูกลงในช่องว่างหน้าคำในมาตรากกที่เขียนถูกต้อง ต้องถูกต้องด้วยนะคะ ถึงจะขีดถูก ยกตัวอย่างสุขใสเนี่ย ถ้าสุขใสคำนี้เขียนถูกนะคะ หนูก็ขีดถูกแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นความสุขเนี่ย ความสุข ถ้าเป็นความสุขเราจะใช้ขอไข่ ดังนั้นข้อนี้ผิดเราก็ไม่ต้องขีดถูกนะคะ ส่วนคำที่3เนี่ย สุนัข สะกดด้วยขอไข่ถูกแบบนี้เราก็ขีดถูกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของกิจกรรมที่ 4 ให้นักเรียนคัดลายมือ กิจกรรมที่ 5 ให้นักเรียนคัดลายมือ กิจกรรมที่ 6 ให้นักเรียนหาคำที่อยู่ในมาตรากกมาเติมในประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ นักเรียนต้องดูรูปภาพด้วยนะคะ พี่เขียนจุดๆๆประจำวัน เขียนอะไรเอ่ยเนี่ย เขียนบันทึกประจำวัน บอะนอบัน ทออึกอทึกแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่ 7 ก็คือสรุปให้นักเรียนสรุป ความรู้เรื่องมาตรากกได้เลยนะคะ ลักษณะคำก็คือ มีตัวสะกด 4 ตัว ครูเพิ่งสอนไปคือมีตัวอะไรบ้าง มีตัวกอไก่ที่ตรงตามมาตรา มีขอไข่ มีคอควาย แล้วก็มี คอระฆัง ออกเสียงคำเหมือนมี กอเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำก็เลือกมา2คำที่เราเรียนกันไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 10 ข้อค่ะ สวัสดีค่ะ